วันนี้นะคะเรามาที่สยุมภูวนาถเราจะมาติดธงกันค่ะ
จอยถ่ายรูปใช่ไหม
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
คุณเกดมาทำอะไรคะ
ยินดีค่ะ วันนี้มาติดธงถวายพระสยามภูวนาถนะคะ ทั้งหมด8เส้นนะคะ ติดจากตรงนี้
นี่ค่ะ
ไปถึงตรงนู้น
นี่เลย โอ้ นะคะ คือเราก็จะติดเป็นธงสายธงบนตรา โยงจาก ที่หนึ่งนะคะ พาดไปอีกที่หนึ่งนะคะ นี่ก็คือเป็น ธรรมเนียมของที่นี่ ถ้าเราได้มีโอกาสมาสยุมภูวนาถนะคะ เราก็แนะนำมาติดธงเพื่อเป็นมงคลนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่ออย่างหนึ่งว่า การที่เราได้ประดับหรือติดธงนะคะ เปรียบเสมือนเราได้นำคำอธิษฐานนะคะ ติดตาม เส้นทางนี้เพื่อที่จะเวลามีสายลมพัดผ่านมานะคะ ก็ให้คำอธิษฐานนั้นนะล่องลอยไปตามทั่วสารทิศนะคะ เพื่อให้ได้รับพรนั้นๆด้วย
เขาปีนไปติดธงละ
นี่เลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราได้สั่งธงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เจ้าหน้าที่นำธงขึ้นไปนะคะ
ปีนต้นไม้
นี่ ค่ะ นี่ก็คือไกด์กิตติมศักดิ์ของเราจากเฮเว่น นะคะเฮเว่นเนปาลค่ะ
สวัสดีครับ
ไปข้างบนแม่
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยนำภาพทยอยมาให้นะคะ ก็คือวันนี้เราจะไปที่สยมภูวนาถนะคะ
ไปที่มัญชุศรี
แล้วก็ต่อไปด้วยที่
ไปมัญชุศรี
พระมัชชุศรี
แล้วก็ไง
พระมัชชุศรีที่เราไปเป็นวัดใช่ไหมคะ
เป็นวัดครับเป็นที่มัญชุศรีเคยปรินิพพานที่นี่นะครับ
ต้องบอก ไว้เลยว่านี้กอสซิบมากๆเลยนะคะ จะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยมากเลยที่แบบตามรูปตามคลิปทั่วไป นี้ก็เราจะพาไปเลยค่ะ
นี่ดูมืออาชีพเขาถ่าย มีแสงลงนิด